ไม่ทำไม่กวนแล้วครับ
ใครเนี่ยสวัสดีครับก่อน
อู้ สวัสดีครับ
สไปเดอร์แมนสวัสดีครับ
โอ้ยสวยจังเลย
ใคร อะจำไม่ได้เลยอะเขาคือใคร
โอ้มาจากไหนเนี่ย
โอ้โห้
โอ
ถ้าปล่อยใหญ่ด้วยโอ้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 ไป
โอ้ โหโชโช ยอดมนุษย์
โอ้โห
มาจากไหนครับ
อยากรู้จังเลยนะใครอยู่ในหน้ากากสไปเดอร์แมนไปจัดการตุ๊กแกหน่อย
มีตุ๊กแกไหมสไปเดอร์แมนเก็บของเล่นหน่อยดิ
อู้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 
โว้ โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเอ้าหายไปแล้วสไปเดอร์แมนหายไปไหน
ก่อน โอ้โหใหญ่
อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดีครับก่อน โอ้โหทำอะไรเลย
เอ้า
โอ้โห
เอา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 มาแล้ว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  เอ้า เป็นอะไรนี่สไปเดอร์แมนแม่แมนหายใจไม่ออก เอาถ้า
โอ้ยเป็นวาทิงหรือเป็นอะไร
ฮะ
เป็นวาทิงหรือเป็นสไปเดอร์แมน ทำตาดีๆเอาใจ
โอ้โอ้โอ้
เป็นวาทิงหรือเป็นสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนพันใหม่
โอ้
อ้าวเห็นหน้าแวบๆใครนะเอ้า
ตรงนี้มาแล้ว ใครอ่ะน้องวายุนี่ไง
ใครวะนี่ เปิดหน่อยโชว์หน่อยชมหน้าสไปเดอร์แมนตัวนี้เป็นใคร
โอ้โหน้องวายุนี่เอง
อ้า วน้องวายุนี่เองสไปเดอร์แมนดีใจเรื่องอะไรครับ เก่งไหมถอดหน้ากากแล้วยังจะเก่งอยู่ไหม
ไอโฟน8หาเลย
สไปเดอร์แมน บ่ใหญ่ดิ เอาอย่าพึ่ง
เอาของพ่อไปใช้ไปลูกไป
ทำไมอ่ะ
พ่อจะไปใช้งาน
จะใส่หน้ากากก่อนใช่ไหม
พ่อถ่ายรูปเต็มหมดเลย
จะใส่เป็นไหมล่ะทีนี้ ใช่หรอไปให้ป๊าป๊าใส่ให้เร็วๆขาดแล้วขาด <laughs> พ่อดูสไปเดอร์แมนใส่หน้ากากกลับด้าน ป๊าป๊า <laughs> สไปเดอร์แมนสู้ๆนะ เอ้ย